สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่สองเดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบสองนะครับ เมื่อวานนี้ในพื้นที่เมืองทวายทางตะวันตกของภาคสกายนะครับมีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่น ที พี แอล เอฟ นะครับมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันร่วมมือกันดักซุ่มโจมตีรถขบวนทหารมินองไลน์ที่จะเข้าไปยังเมืองทวายนะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนซุ่มโจมตีตามข้างทางนะครับมีรถขบวนเกือบสิบกว่าคันทหารเข้ามาในพื้นที่เกือบเจ็ดสิบกว่านายนะครับเพื่อจะเข้าไปยังเมืองทวายแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ อาร์ พี จี ยิงเข้าถล่มใส่รถขบวนนะครับทำให้ทหารมินองไลน์ที่นั่งมาในรถคันที่เก้านะครับได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นหลายนายเช่นกันครับในช่วงเวลา เก้าโมงสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้นะครับทหารมินองไลน์ใช้รถขบวนเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ที พี แอล เอฟ นะครับมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันครับมีสายข่าวว่ากองกำลังทหารมินองไลน์จะเข้าไปยังเมืองทวายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนมาเฝ้าตามเส้นทางที่ทหารมินองไลน์จะเข้าไปในพื้นที่นะครับแล้วมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณสามสิบนาทีนะครับในช่วงเวลา เก้าโมงสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปหลายนายนะครับ แต่ยังไม่ทราบจำนวนนะครับว่าทหารมินองไลน์เสียชีวิตหรือบาดเจ็บไปกี่นายนะครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นใกล้ๆกับหมู่บ้านคาลายนะครับพี่น้องชาวบ้านบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับเห็นรถขบวนทหารมินองไลน์มีไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากกลุ่มปกป้องประชาชนท้องถิ่นดักซุ่มโจมตีทหารมินองไลน์นะครับมีรถขบวนเกือบสิบกว่าคันทหารเกือบเจ็ดสิบกว่านายนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะครับในพื้นที่ทางตะวันตกของภาคสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับทหาร เอ หรือทหารยะไข่นะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่เที่ยงกว่าๆของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับแล้วทหารมินองไลน์สูญเสียอาวุธหรือสูญเสียฐานต่างๆนะครับทหาร เอ หรือทหารยักษ์ไข่เข้ายึดฐานพวกมินองไลน์ไว้ได้จำนวนมากนะครับที่อยู่ติดกับแนวชายแดนมังกลาเทพนะครับ ที่อยู่ที่อยู่ติดกับแนวชายแดนมังกลาเทพนะครับมีกองกำลังทหาร เอ เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับทหารมินองไลน์เข้าไปตั้งฐานอยู่หลายเมืองด้วยกันครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสามวันนะครับทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบแปดนายด้วยกันครับแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากที่อยู่ในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับ แต่วันนี้วันที่สองนะครับมีกองกำลังทหารมินองไลน์ใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับเพื่อจะเข้ายึดฐานคืนนะครับทหารมินองไลน์ใช้เครื่องบินบังคับประมาณสี่ลำนะครับเข้าโจมตีอย่างหนักทำให้ทหารเอหรือทหารยักษ์ไข่เสียชีวิตไปหลายนายเช่นกันครับกองกำลังทหารมินองไลน์ได้ประกาศเตือนทหารยักษ์ไข่หรือทหารเอนะครับว่าให้ถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับแต่ทหารยักษ์ไข่ไม่ได้ถอนกองกำลังนะครับทหารมินองไลน์ก็เลยใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆของวันนี้ทำให้ทหารเอเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับร่วมกับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับทหารมินองไลน์ใช้เครื่องบินเข้าโจมตีเพื่อจะยึดฐานที่มั่นขึ้นนะครับก็ยึดได้หลายฐานนะครับมีไฟไหม้เกิดขึ้นจำนวนมากที่อยู่ในพื้นที่รัฐยักษ์ไข่นะครับทหารมินองไลน์ใช้เครื่องบินเข้าโจมตีในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆจนถึงสี่โมงเย็นนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆและรับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับส่วนที่อยู่ในหมู่บ้านต้องอพยพหนีออกไปจากพื้นที่นะครับเนื่องจากทหารมินองไลน์เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับมีพี่น้องชาวยักษ์ไข่เสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับร่วมกับทหารเอที่อยู่ในพื้นที่นะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดจนถึงวันที่สองวันนี้นะครับก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับในพื้นที่นี้ก็ยังดุเดือดนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับใกล้ๆกับกองพลที่ห้า เค เอ็น ยู นะครับเมื่อวานนี้ทหาร KNLA เข้ายึดค่ายทหารมินองไลน์ที่มาตั้งฐานอยู่ทางใต้ของเมืองเมียวดีนะครับมีกองกำลังทหารมินองไลน์เกือบสี่สิบนายนะครับทหาร KNLA เข้าโจมตีในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับทหารมินองไลน์ที่อยู่ในฐานหลบหนีออกไปจากพื้นที่นะครับทหาร KNLA เข้ายึดฐานพวกมินองไลน์ได้นะครับที่อยู่ในพื้นที่แต่ยังไม่ทราบว่าทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปกี่นายนะครับเนื่องจากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาบ่ายกว่าๆนะครับทหาร KNLA ก็ยึดอาวุธปืนทหารมินองไลน์ไว้ได้จำนวนมากนะครับใกล้ๆกับกองพลที่ห้า เค เอ็น ยู นะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงทหารมินองไลน์กับกลุ่ม พี จี เอฟ ก็ยังปักหลักอยู่ในพื้นที่นะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะครับเวลาทหารมินองไลน์สู้ไม่ได้จะใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอยู่บ่อยครั้งนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงพี่น้องชาวบ้านหลบหนีกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันเช่นกันนะครับทหารมินองไลน์ชอบใช้ปืนใหญ่หรือเฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่เมื่อวานนี้ยังไม่ทราบว่าทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปกี่นายนะครับเนื่องจากทหาร KNLA เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับกับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นที่อยู่ทางใต้ของเมืองเมียวดีนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐชินนะครับใกล้ๆกับเมืองฮาคาเมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับกับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม ซี ดี เอฟ ร่วมกับทหารชินนะครับ กองกำลังทหารมินออนไลน์ลักลอบเข้าไปในพื้นที่เมืองฮาคานะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์ไม่กล้าใช้รถขบวนนะครับเดินเท้าเข้าไปตามป่าตามเขานะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม ซี ดี เอฟ นะครับร่วมกับทหารชินที่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่ตามเส้นทางทางเข้าไปยังเมืองฮาคานะครับแล้วไปเจอใส่ทหารมินออนไลน์ที่กำลังลำเลียงทหารเข้ามาในพื้นที่นะครับแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา สิบโมงสี่สิบนาทีนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นทำให้ทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นายนะครับแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม ซี ดี เอฟ ก็ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า สิบ รายเช่นกันครับบาดเจ็บอีกจำนวนมากพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองฮาคาบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ามีกองกำลังทหารมินออนไลน์เดินเท้าเข้ามาในพื้นที่นะครับแล้วไปเจอใส่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม ซี ดี เอฟ ร่วมกับทหารชินที่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่ในพื้นที่นะครับก็เลยมีการปะทะกันเกิดขึ้นทหารมินออนไลน์ต้องเรียกกำลังเสริมทางอากาศหรือเฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยเหลือที่อยู่ในป่าในเขานะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม ซี ดี เอฟ ต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับเนื่องจากทหารมินออนไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีช่วยประมาณสองลำนะครับมีการยิงจรวดลงประมาณสิบกันนัดนะครับแล้วไปตกใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนชาวรัฐชินได้รับความเสียหายจำนวนมากนะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองฮาคามีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคมจนถึงวันที่หนึ่งเดือนกันยายนนะครับแล้วมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนะครับทหารมินออนไลน์ทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะเสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่รัฐชินให้ได้นะครับ ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ส่งค่ะ